สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาสรุปทุกความมันจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 18 ทั้งผลการแข่งขันฟอร์มของแต่ละทีมอันดับในตารางคะแนน และดาวซัลโว ใครคือทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดและใครกำลังตกที่นั่งลำบากไปติดตามพร้อมกันเลยครับ Section 1 ผลการแข่งขัน Match Week 18 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 เอเวอร์ตันเกมที่หลายคนคาดว่าแมนซิตี้จะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยาก แต่เอเวอร์ตันสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการยันเสมอได้สำเร็จ เกมนี้แสดงให้เห็นถึงการป้องกันที่เหนียวแน่นของเอเวอร์ตัน แม้ซิตี้จะพยายามบุกอย่างหนักแต่ก็ไม่อาจคว้าชัยได้ เซาแธมป์ตัน 0-1 เวสต์แฮม เวสต์แฮมทำได้ตามเป้าหมาย ด้วยประตูโทนจากลูกยิงของมิคาอิล อันโตนิโอ ชัยชนะครั้งนี้ช่วยให้พวกเขาหนีโซนท้ายตาราง ส่วนเซาแธมป์ตันยังคงมีปัญหากับการจบสกอร์ที่ไม่คม นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ท็อตแนมฮอตสเปอร์นอตติงแฮมโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้ง การชนะสเปอร์ทีมใหญ่ทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นสำหรับการไล่ล่าพื้นที่ยุโรป นิวคาสเซิล 3-0 แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยังคงฟอร์มร้อนแรงในบ้าน เกมนี้พวกเขาคุมเกมได้ตลอด 90 นาที ประตูจากอิซักและเพื่อนร่วมทีมทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางคะแนน บอร์นมัธ 0-0 คริสตัลพาเลซ แม้ทั้งสองทีมจะพยายามบุกกันทั้งเกม แต่การป้องกันของทั้งคู่ทำให้จบลงด้วยการแบ่งแต้มแบบไร้สกอร์ วูฟแฮมตัน 2-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัยชนะของวูฟในเกมนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยคุนย่าทำประตูช่วยทีมเก็บ 3 โดยคุนย่าทำประตูช่วยทีมเก็บ 3 แต้ม ส่วนแมนยูยังคงมีปัญหาเรื่องความต่อเนื่องของฟอร์มการเล่น ลิเวอร์พูล 3-1 เลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมไว้ได้ ด้วยการยิง 3 ประตูจากซา ลาและทีมเพื่อนร่วมทีมชัยชนะครั้งนี้ทำให้พวกเขารักษาตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น ไบรตัน 0-0 เบรนท์ฟอร์ด แม้ไบรตันจะครองบอลได้มากกว่า แต่พวกเขาไม่สามารถเจาะแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดได้ สุดท้ายจบด้วยผลเสมอ อาร์เซนอล 1-0 อิปสวิช เกมนี้อาร์เซนอลต้องลุ้นเหนื่อยกับการเจอทีมท้ายตารางอย่างอิปสวิช แต่พวกเขาก็สามารถเก็บ 3 แต้มสำคัญได้จากประตูชัยในครึ่งหลัง Section 2 ตารางคะแนนหลังจบ Match Week 18 มาต่อกันที่อันดับตารางคะแนนหลังจบการแข่งขันสัปดาห์นี้กันครับ ใครอยู่ในพื้นที่ top four และใครต้องรีบเร่งฟอร์มเพื่อหนีการตกชั้น ลิเวอร์พูลลบ 42 คะแนน ยังครองจ่าฝูงต่อเนื่อง อาร์เซนอลลบ 36 คะแนน เชลซีลบ 35 คะแนน นอตติงแฮมฟอเรสต์ลบ 34 คะแนน นิวคาสเซิลลบ 29 คะแนน เซาแธมป์ตันลบ 6 คะแนน จมบ๊วยของตาราง ลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นจ่าฝูงโดยมีอาร์เซนอลตามมาไม่ห่างส่วนเซาแธมป์ตันยังต้องพยายามอย่างหนักในการดิ้นรนหนีตกชั้น Section 3 อันดับดาวซัลโวประจำฤดูกาล โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลิเวอร์พูล ลบ 16 ประตู เออร์ลิง ฮาแลนด์ แมนซิตี้ ลบ 13 ประตู โคล พาลเมอร์ เชลซี ลบ 12 ประตู อเล็กซานเดอร์ อิซัก นิวคาสเซิล ลบ 11 ประตู มาเทอุส คุนยา วูฟแฮมตัน ลบ 10 ประตู โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังคงนำเป็นดาวซัลโวด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมใครจะไล่ตามเขาทันในฤดูกาลนี้ ต้องรอติดตามครับ และนี่คือการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแมตช์วีค 18 หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับการวิเคราะห์ของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ